โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมนะก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกในรอบหลายเดือนนะที่ผมไม่ได้ทำคลิปลง YouTube ให้เพื่อนๆพี่น้องได้ดูกันนะครับก็เป็นเวลาเกือบปีนะตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็คือสาเหตุที่ผมไม่ได้ลงช่องนะครับไม่ได้ลงคลิปนะครับไม่ได้ทำคลิปลงช่องก็คือผมจะมาอธิบายนะมาชี้แจงคือแบบผมไม่ได้เลิกทำช่องนะทุกคน ก็คือสาเหตุเริ่มแรกเลยเนี่ยก็คือผมจะไปออก Xmax นะครับเพื่อมาต่อยอดคลิปในช่องให้เพื่อนพี่น้องได้ดูกันนะครับเดิมผมมี125แล้วก็110นะครับบักน้ำเงินนะครับกับบัก110นะ ทีนี้ผมก็ได้ทำการขายไปตอนตุลาปีที่แล้วนะครับก็คือกะว่าจะไปออก Xmax นะ ทีนี้ผมก็โอเคหลังจากที่ขาย2คันนั้นไปผมก็ ตั้งใจจะไปซื้อ Xmax นะครับเพื่อมาทำช่อง นะครับมาต่อยอดนะครับให้เพื่อนได้ดูกัน โปรเจกต์ตอนนั้นคือลูก80มิลนะครับสำหรับ Xmax แต่ทีเนี้ย ก็เลยเปลี่ยนใจไม่ได้ไปออก Xmax นะทุกคนก็คือผมนำเงินที่ขาย2คันนั้นนะครับ มาลงทุนนะครับ มาลงทุนเปิดเหมืองคริปโตนะครับขุดเหรียญดิจิตอลนะครับทุกคน ก็หน้าตามันก็เนี่ยครับประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็นั่นแหละสาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับไม่ได้ทำคลิปมอไซค์ให้เพื่อนได้ดูกัน นะครับสาเหตุก็เพราะว่าผม นำเงินก้อนนี้นะครับที่จะไปออก Xmax นะครับ มาลงทุนนะครับมาลงทุนก่อนนะครับก็เลย ยังไม่ได้ทำคลิปลงณตอนนี้นะครับ ก็ออกมาอธิบายให้เพื่อนพี่น้องได้ฟังกันนะครับว่าผมหายไปไหนเกือบปีเนาะนะครับที่จริงผมก็ยังทำช่องอยู่นะทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้นะ ส่วนแนวทางในอนาคตข้างหน้าก็ เหมือนเดิมครับ ตามชื่อเลยก็คือ Go ชิว นะครับอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยว ในรูปแบบใหม่นะครับอาจจะไม่ใช่ รถแรงนะอาจจะไม่ใช่รถแรงอาจจะเป็นรถ จ่ายตลาดเราบ้านเนี่ยออกทริปรอติดตามนะทุกคนส่วน Xmax ก็เดี๋ยวมีโอกาสนะได้เห็นในช่องนะครับมีโอกาสนะได้มีโอกาสได้เห็นในช่องนะครับผมก็ นั่นแหละครับส่วนโปรแกรมส่วนแผนก็มีนะครับที่เราจะเดินทางท่องเที่ยวนะครับแต่ก็ รอดูสถานการณ์ไปก่อนช่วงนี้ผมอาจจะถ่าย อะไรเรื่อยเปื่อยนะลงช่องนะครับผมก็ นั่นแหละนะผมก็ออกมาอธิบายให้ฟังนะครับที่จริงผมไม่ได้เลิกทำช่องนะก็ยังทำอยู่เพราะว่า นะผมอะไรที่ได้เงินก็ยังทำอยู่นะครับยังไม่ได้เลิกนะทุกคนนะ ส่วนถ้าใครสนใจ ไอ้ขุดเหรียญเนี่ยนะฮะก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้นะเดี๋ยวผมถ้าใครสนใจนะผมเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปอธิบายนะครับ ความเป็นไปเป็นมามันยังไงนะมันได้อะไรยังไงนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ฝากไว้แค่นี้นะทุกคนโอเคครับผมไปแล้วบ๊ายบาย